Hello, good morning. สวัสดีนะคะเด็กๆเรามาเจอกันอีกเหมือนเดิมทุกเช้า วันนี้วันพุธนะคะ วันพุธ Wednesday Wednesday วันพุธสีเขียว วันนี้วันที่ 15 นะคะ วันที่ 15 เดือนกันยายน เรายังอยู่ในหน่วยศาสนาที่หนูรู้จัก เมื่อวันจันทร์เราก็ได้เรียนไปแล้วในเรื่องศาสนาพุทธ ซึ่งเป็นศาสนาของเราเองใช่ไหมคะ ศาสนาพุทธแล้วมาวันอังคารก็เป็นศาสนาคริสต์ศาสนาคริสต์เด็กๆ ไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์เด็กๆก็คุ้นชินเพราะโรงเรียนเรา มีโบสถ์มีสัตว์อยู่กับศาสนาคริสต์พวกเราก็เท่ากับเราสัมผัสสองศาสนาเลย คือศาสนาพุทธกับศาสนาคริสต์ ส่วนในวันนี้เรามาดูศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามที่เด็กๆรู้จักก็คือแขก คนที่เป็นแขกใช่ไหมคะ จะมีหนวดมีเครา ผู้ชายจะมีหนวดมีเคราใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเขาใส่หมวก แล้วก็ส่วนผู้หญิงก็จะโพกผ้าเป็นสีต่างๆใช่ไหมคะ ที่เราเห็นที่เราเคยรู้จักว่าคนที่เราชอบเรียกว่าเป็นคนแขกการแต่งกายจะประมาณนี้ทีนี้มาดูศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามนี้ศาสดา อย่างเช่นศาสนาพุทธศาสดาก็คือพระพุทธเจ้า ศาสนาคริสต์ก็พระเยซู ส่วนศาสนาอิสลามก็คือนบีมูฮัมหมัดนบีมูฮัมหมัดนี้เป็นชาวอาหรับ เห็นไหมเป็นแขกจะมีหนวดมีเครา เกิดอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียแต่ท่านนบีมูฮัมหมัดนี้ท่านได้สิ้นพระชนม์ไปแล้วเหมือนพระพุทธเจ้าเหมือนพระเยซู สิ่งที่เราจะต้องไปปฏิบัติธรรม สถานที่ที่เราจะต้องไปปฏิบัติธรรมอย่างศาสนาพุทธก็คือวัดใช่ไหมคะ ศาสนาคริสต์ก็คือโบสถ์อันนี้ก็ของศาสนาอิสลามที่เราเรียกว่ามัสยิด สัญลักษณ์ของมัสยิดเด็กๆจะดูข้างบนบริเวณนี้จะเป็นยังไงอ่ะ เป็นเหมือนลูกชมพู่เป็นคล้ายๆรูปหัวใจจะอยู่ข้างบนใช่ไหมคะศาสนาเป็นมัสยิดแล้วก็ในข้างในนี้ผู้คนที่นับถือศาสนาคริสต์เราจะเรียกว่าชาวอิสลามนั่นเองก็จะเข้าไปทำพิธีละหมาดอยู่ใน ในนี้ในมัสยิดแห่งนี้ ทุกคนที่เป็นอิสลามทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งเด็กน้อยก็จะไปการแต่งกายของเขาก็จะแต่งกายเรียบร้อยเป็นชุดยาว แล้วก็จะมีอะไรอีก มีพระคัมภีร์ ของศาสนาพุทธเราเรียกว่าพระไตรปิฎก ของศาสนาคริสต์เราก็เรียกว่าพระคัมภีร์ของศาสนาอิสลามก็เรียกว่าพระคัมภีร์เหมือนกัน พระคัมภีร์อัลกุรอาน เขาก็จารึก ข้อบัญญัติข้อตกลงอะไรต่างๆจะอยู่ในพระคัมภีร์แห่งนี้ พระคัมภีร์เล่มนี้นะคะ และศาสนาอิสลามก็เหมือนกับศาสนาอื่นทั่วๆไปคือสอนคนให้ทำความดี ทุกศาสนาเลยจะสอนคนให้รู้จักการทำความดี ความต้องมีความรักต่อกันใช่ไหมคะ ในวันนี้มาดูซิคุณค่าพระวรสารของเรา เรายังอยู่ในความรักความเมตตาเหมือนเดิม เพราะศาสนาทุกศาสนาสอนให้พวกเราทำความดีให้พวกเรามีความรักต่อกันมีเมตตากรุณาต่อกันและเราก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะคะ ทีนี้มาดูนะใบกิจกรรมใบงานอะไร ใบงานในหนังสือเล่มนี้ภาษาอังกฤษ ให้เด็กๆเปิดไป หน้าไหนเอ่ย เปิดไปหน้า16เปิดไปหน้า16วันนี้ทำ2หน้านะคะหน้า16กับหน้า17เด็กๆอ่านประโยคอ่านคำตรงนี้ตามคุณครูก่อนนะคะ THIS อ่านว่า this this แปลว่านี้ นี้อันนี้ this เสร็จแล้วตรงนี้ก็เด็กๆก็เขียนตามรอยประนะคะบรรทัดที่2ให้เด็กๆลอกจากข้างบนลอกคำว่า this ลงมาให้อยู่ในเส้นบรรทัดให้อยู่ในช่องให้สวยงาม บรรทัดต่อมาที่มีรูปช้อนส้อม เด็กๆอ่านตาม this is a fork fork นี้คือส้อม บรรทัดที่2 this is a spoon นี้คือช้อน ต่อไป จะมีให้เติมแล้วนะคะจะมีตัว T ตัว H แล้วก็จุดจุดจุด is a glass นี้คือแก้วดังนั้นตรงช่องว่างนี้เราเติมตัว I กับตัว S นะคะ ต่อไปจุดจุดจุด is a plate จุดจุดจุด is a plate นี้คือจาน ดังนั้นช่องว่างตรงนี้เด็กๆลอกคำว่า this ที่อยู่ข้างบนตรงนี้เติมลงเลย T H I S นะคะ ยังไม่ต้องเขียนตามรอยประนะคะ มาดูหน้าต่อไป หน้าที่ 17 T H A T that that แปลว่านั่น that นี้ใช้กับการบอกสิ่งของที่อยู่ห่างไกลตัวเราออกไป ส่วน this สิ่งของที่อยู่ใกล้ๆตัวเรา เราใช้ว่า this ถ้าอยู่ไกลออกไปเราใช้คำว่า that เด็กๆก็เขียนตรงช่องว่างตรงนี้นะคะคำว่า that ลอกเหมือนข้างบนเลยนะคะ บรรทัดต่อมา that is a tree นั่นคือต้นไม้ บรรทัดที่สอง That is a flower นั่นคือดอกไม้ บรรทัดที่สามนะคะ th จุดจุดจุด is a bear เราต้องเติมตัว a กับตัว t that is a bear นั่นคือหมี บรรทัดสุดท้าย is a donkey is a donkey ตรงนี้เติมคำว่า that T H A T that นั่นคือลา เด็กๆจะเห็นว่าทั้งสองหน้านี้เราใช้คำว่า a ก่อนถึงคำศัพท์ก็คือเราใช้ a ก็คือมีสิ่งของแค่หนึ่งอย่างหนึ่งชิ้นหนึ่งมีต้นไม้หนึ่งต้นมีดอกไม้หนึ่งดอกมีลาหนึ่งตัวใช้คำว่า a นะคะ แต่ถ้ามีสองอย่างสองชิ้นสองตัวสองต้นขึ้นไปจะไม่ใช้คำว่า a แล้วด้านหลังคำศัพท์เราก็จะเติมตัว s แต่อันนี้อันเดียวนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆเขียนตามรอยประทั้งสองหน้าเลย เขียนเสร็จแล้วก็ระบายสีเสร็จแล้วอ่านอีกครั้งนะคะ ย้ำให้เด็กๆอ่านอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ เข้าใจไหมคะ อ้าวย้ำอีกเรื่องหนึ่งย้ำเหมือนเดิม ห้องเราให้เด็กๆทำความดีให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มให้ครูพรด้วยนะคะครูพรจะได้เอาไปลงในเพจโรงเรียน ใครมาดูเพจโรงเรียนเราก็จะเห็นอุ้ยเด็ก โรงเรียนมารีพิทักษ์เด็กห้องเรามีแต่คนน่ารักเลย เข้าใจไหมคะ วันนี้ครูพร ลาไปก่อนนะ bye bye เจอกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ